สีสันเมืองไทย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัด
ห้วยปลากั้ง
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
เชียงราย
หลวงพ่อพบโชคท่านเอาลูกหลานของพี่น้องชนเผ่าในดอยต่างๆเนี่ย มาเลี้ยง ไว้ให้การศึกษาให้ที่อยู่อาศัย เมื่อก่อนนี้เป็นพันนะครับต่อมาอาจจะเหลือประมาณสักห้าร้อย แต่เนื่องจากภาวะของโควิดถูกต้องไหมครับหลวงพ่อพยายามให้หนูหนูหนูน้องๆของเราเนี่ย รักประเทศไทยรักเมืองไทยรักบ้านรักเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำแต่เรื่องดีๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราจะเป็นคนดีของประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อพยายามทำอยู่และหลวงพ่อก็จะให้น้องๆหนูๆนะครับก่อนไปโรงเรียนหลังกลับจากโรงเรียนแล้วจะมีคำปฏิญาณ ทุกคนจะพูดได้เอาพูดพร้อมกันครับคำปฏิญาณที่หลวงพ่อให้เราไว้
เราจะทำดี กับยาเสพติดที่เป็นพิษต่อตนเองและประเทศชาติเพราะเราทุกคน เป็นคนผมพวกพบโชคเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆเราสามัคคีดูแลซึ่งกันและกันให้หลวงพ่อสบายใจขอบคุณค่ะ
อ้าวมาลองฮิ อ้าว อ้าวอ้าวกล้องหลีกไปมาจะเดินแล้ว อ้าว เมื่อเราทำดีแล้ว อ้าวเราบุกอ้าวมาบุกบุกไป
สีสันเมืองไทย